นี่
ตัวโน้มันซื้อนี่
จ้า
มาละแค่เราลาขึ้นฟ้า
เทลงเลยเดี๋ยวเขาหู้เขาปลามันท่านขึ้นพอ เอาข้าวเดียวเนาะพอสุก
มาตัวใหญ่
พูดนะ
พูดอ่ะ นี่ละ
พี่น้อง เขาอยู่จังซี่ละ
ตามห้างพ่อ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องนี่ ลังไอ้แก้วออกศึกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ลังแก้วออกศึก เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิพามาหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดพระเยซูพอดีอุ่นปอมมาแล้ว ครับ นี่ <laughs> นี่ครับ เพิ่นหาวพี่น้องเพิ่นหาว อ่ะพี่น้องมา
เลี้ยงหมาอะไรจำพ้นลงขี่รถมาเหมือน
<laughs> สวัสดีครับพ่อปอม
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวเช้ากินข้าวปลาเนาะมื้อนี้
ตอน ซ้อ ว้ายกินแตะเขาอยู่บ้านโดนแล้ววันนี้เขาออกทงออกทางน้อยกันนะ จะว่าเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วหมดแล้วตัวนี้
แม่นพี่น้องเรียบร้อยหมดแล้วเขาเจ้ามาเก็บฟางแล้วนี่ มาเอาฟางมาเอาเฟียงแล้ว
อัดต้นมะแม่นติ
จักบ่รู้
เสียงอัดเด่น
เอออัด เฟียง นี่พี่น้องเขามาฮอดหม่องหนองมันแล้วนี่ <laughs> ป่ามันนี่ลงมาขอนอยู่นี่หมดเลยพี่น้องตอนนี้
เขาจะสาไปทางไหนนี่
ตาขึ้นพี่บ่เฮายืน
ครับพี่
อย่า
พ่อปอม
ผู้บอม
พ่อสุกน้องโตโน่หวัดดีครับ
เนี่ย
น้องโตโน่มาเล่นน้ำมื้อนี้วันหยุดเพิ่น
ถ้าขึ้นพี่ติ
เฮ้ยลงพี่
นั่นไม่ใช่มุ้ยพี่น้อง
มีเที่ยงอะไรจะอัด
นี่เขาสิเอา สะปลาหนองนี่ก่อนกินข้าวเช้าพี่น้อง เขาสิตักขึ้นมาทางพี่ นี่ตักขึ้นมาพี่พี่น้อง ปลา
เจ้าตาเหลียงนี่มัน
บอด ปลามันลงมาขอนอีปูก็หลายโอ้อีปูก็เอาหมดละมื้อนี้พี่น้อง
แจ้งดีวะ
เก็บเอาหมดเลย
แจ้ง
แจ้งดีขนาดเลยพุ่นอ่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวบอกก่อนเฮาจังสิมาเก็บปลากันอีกเทื่อนึงเนาะ
ตัวโน้มันซื้อนี่ ตัวโน้มันซื้อนี่
เดี๋ยวให้โตโน่ ดักปลากัน
ที่มาคุ
มันมีหลอก
เทไปใส่นี่
ละ
เทลงเลยโน่นั่นล่ะ นั่นเก็บปลายายมุ้ยเก็บปลา
วิ่งมาตรงสิ
เก็บเลยเก็บเลยบ่เก็บเอา นี่ใส่เอา ใส่ตะกร้านี่เลย
เทผีอะไรดอกเทผีอะไรไหม
นี่
บอกเอาเบ้าเดี๋ยวเราสิวิ่งไปรถ
เทลงเลย
เทลงนี้
ซ่า
มาละเทลงละทันท่า
เทลงเลยเดี๋ยวยายมุ้ยเก็บ
ซ่านะ
เนี่ยเทจากน้ำถนนไปเลยเนี่ยนะ
กลางมองเป็นร่องนี่
ถ้ามันถึงกลาง
จากไปเลย
เอาเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดซอยพ่อปอมให้พ่อปอมไปเก็บปลาดีกว่าพี่น้อง
บ่ได้ปล่อยยาก
พี่น้อง ตอนนี้แล้วให้ได้ลงเก็บกันแล้วเนี่ย
ลงน้ำเนี่ย
ลงเลย
มันลงยากบ่
มันอยู่ในป่าดิลงเลยก็หมดไป
ปูก็เอาเด้อ มันหม่นเขาหู้เขาปลาเทิงๆพุ่นพ่อพุ่น ต้อง
อันนี้เอาบ่นี่
เกี่ยงเต้า
เอาว่างไว้ให้ไม่ยังมีไปปล่อย
เว้ย
เตา
มากแล้วมากแล้วจังสิ
มีปล่อยบ่ โอ้ปอไป
อยู่ในดมเลยป่าอยู่ในหูน้ำผลกับปลาเถื่อน
น้ำไหล
ขอรถ นี่
หาว่าเป็นบ่ยัง
ที่ปู
เก็บปลาตัว
เอาคอหน่อยกับเรียนต้องหนีทางไหน
ไว้ต้มสิ
โอ้นี่โอ้คอนี้คอนี้ไปแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
นี่แบบเดียวนี่นะใหญ่กว่าหมู่
ปูเอามาละ
ก็เห็นจับ
มา
กูก็เอาว่าซั่นบ่
ไปย้อนมาย้อนมาปู
นี่ปลาเขาไปใส่หมดเลย
เขาหู้นั่นพ่อหู้เทิงๆเออนั่นละนั่นละมองมือน่ะเออนั่นละหู้นั่นละมันเข้าไปหลายเลย เป็นแลนเขาหู้นั่นหมดหลาย
นี่ยกก็ล้มอ่ะ
มันแรงมากแล้วปลาคอตัวนี้
บ่มันมีซึ่งเขาก่อนอยู่เด้
อยู่เนาะปลา
ผู้ใดปลาน่ะมันเสด็จขึ้นไปเด้
แม่ปล่อยเออมีปล่อยจัง3-4ตัวมาพี่มาพี่มาพี่
ลุงเต่าอีกแล้ว
ปล่อยเออ
เตาก็ได้พี่น้องผู้ใดมักกินเตา
มันจะเตะ
ไม่ใช่ ย่านกัน
เออเดี๋ยวเนี่ยสุกเดี๋ยวจังตักขี้ตมขึ้นมาเท่มองนี่ ปล่อยมันลงไปหลายๆรถ
ตัวแดง
ครับพี่น้องสรุปผลงานเฮามื้อนี้ เฮาเอาข้าวเดียวเนาะพ่อสุก พ่อปอมกับพ่อสุกกับทุกคนช่วยกันน้องโตโน่ก็มาลุยน้ำ
ปลาขวัญบัดนี้เขาสิได้ต้มนี่ครับบัดนี้
ปลาคอปลาเข็งปลาคอ
อันนี้เฮาสิบ่คั่วเกล็ดเลยเนาะอุ้ยพอเอาปลาคอใหญ่ให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่มันงามแท้ว่าตัวนี้แหม
บ่
ปลาคองามๆพี่น้องงามนี่
ปลาขวัญจังได๋เพิ่นคือหลงมาตัวใหญ่แต่
พูดน่ะ
พุ่นน่ะ
เออ
นี่ละ ตัวโน้ว่า
พี่น้องเครื่องเทศเฮาก็จะมี
มาสิบ่ปลาคอเด้ตัวโน้มันว่าเอาเด้พะนะ
ใบมะกรูดข่าพริกเออเอามาหั่นมาเลยตะไคร้มานำ เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้ต้มเป็ดเลยพี่น้องซุมนี่ เฮาสิบ่ได้คั่วเกล็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าปลาธรรมชาติเลย
เฮ้ยใจหนีไปใส่
เปล่าก็ยังเป็นทานก็ไม่ไอ้จีปูไอ้จีไฟลูกมันถูก
เอาพี่น้องเดี๋ยว จังเบิ่งกันอีกเที่ยนึงครับผม พ่อใหญ่สุก็เป็นคนดัง
ดังครับโอ้ดังไฟผิงอะพี่น้อง
คนดังของช่อง
ต้อง
นี่ครับพี่น้องน้ำเดือดแล้วเฮาสิใส่ปลาแล้วพี่น้องนะ
เนี้ยบอกตัวโน่ไม่หักคออะไรนี่
มันคือโอเคพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็หอบใจเลยทั้งปลาทั้งปูว่าซั่นพ่อใหญ่สุกว่า
นั่นครับออกไกลๆยึดทางลมมันน้ำห้อนเด้อ
เดี๋ยว เอาเลยยายสุก ตามความสะดวกสบาย
โต
พี่น้อง
มัน
เฮาใส่ปลาเสร็จเฮาก็สิไปเอาน้ำแข็งเอามดแดงมา
เนาะ
ใส่เพิ่น
ไปสู่ยาแห้งๆมือหอบด้วยไม่ใช่หน่อยโอ
พี่น้องชีวิตที่หาซื้อบ่ได้
้
ถ้าเฮาบ่ อยู่กับธรรมชาติอีหลี พี่น้อง แต่ผู้ใดบ่มีเวลาก็ให้เข้ามาเบิ่ง คลิปที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มันเป็นคลิปที่บ้านๆบ้านนอกเฮา
ปลาตัวนี้
คลิปที่บ่ได้แต่งเติมบ่มีสีสัน
บักเข็ง
บอกได้หลายว่าไกล
บ่ได้แต่งสีหยังทั้งสิ้นคลิปพื้นๆเฮานี่แหละ
ปลาเข็งยัง
พี่น้อง พ่อใหญ่สุกไปหักมดแดงมาแล้วพี่น้อง นี่สั่นใส่มันเลยใหญ่สุกนี่ เอาจังซี่ล่ะ
อืม อืม
พี่น้อง
อืม
สามสี่ห้างบ่เอาเรื่องนี้
ต้นนั่นบ่ล่ะมันต้นยูคาบ่ล่ะ
ตุนตัว
อุ้ยอันนี้ไข่ผักเต็มเลยนี่
ใส่ผักมันแซ่บคัก ปลาหมอ
ตามห้างพ่อ ปวดอ่ะ
บ่พอบุ้มไข่ผักนะ
อันนี้ยังคักได้ทั้งอย่างไง
ป้าพี่น้อง
ปวดอ่ะ อ๋ออันนี้
พูดน่ะ
ยิบบอกนะโอ้ มดแดงกัดคนแบบเป็นนั่นนี่
นี่มือ ปล่อยมันเถอะใบอันนี้เฮากินอยู่
ใบว่าดอก
บ่
ใบว่า
เบียเนาะ
ปล่อยเลยพี่น้องนี่
ต้มอีกที่เนาะ
ใบว่าดอกบ่เป็นหยัง
อันนี้ปรุงเด้อ
เอาอีกบ่
บ่
อ้าวครับพี่น้องตอนนี้สุกแล้วพี่น้องมดแดงก็ใส่แล้วแม่ใหญ่มุ้ยสิเป็น สิปรุงพี่น้อง อันนี้เกลือครับพี่น้อง
โอ้
พริกแจ๊ก
ปลามานะเอ็น น้ำปลา
น้ำปลาพี่น้อง
ปลาแดกใส่ ทำปลาแดกใส่ปะ แดกใส่ปะ
บ่ต้องใส่ดอกมันสิเป็นป่น
พอแล้วเด้
ปรุงแล้วก็ซิมตัวบัดนี้
อยู่บ่แดงกัดข่อย หัวบกหัวเปียเลย
ได้ไงมื้อ แซ่บแล้วแม่นบ่พี่น้อง แซ่บแล้วก็ได้พี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันเด้อครับผม ครับไม่สิเอามาเทแล้วพี่น้อง บึ้มเลยไงมื้อ
ได้กำลังห่อนมือ แม่มสิได้กินบ่ โอ้ยมามามา
เอาความนั่งอยู่ก็ได้
นี่หน่อยอยู่เป็นบอกผู้บอก
มาตั้งไกลๆก็ได้ดอก เออ ขวบได้ละมั้งยายมุ้ย
อะไรกำลังห่อนมือพ่อแม่พี่น้อง
ปูเต็ม
ความมานี่ล่ะ
เฮียเบิดละเมีย
เดียวนึงดอกเถอะ
พริกก่อน แม่งบาดเหนียว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม
เล่นปลาคอ
แล้วก็เอิ้นข้าวปลา ข้าวปลา
แก้วแดงก็เลือดดี
ยกเขาทั้งหูใจนั่นป้าทั้งหมดแก้วมานอนน้ำ
นี่งามครับ
เห็นกูปลอม
มันฮ้อนแล้วบักแก้ว
เขา เด้อ
ใส่ผักกระโดนนี่ก็ได้
ตาให้กินเลยเว้ย
ว่างข้างหน้าก็ได้ครับ นั่นแหละว่างข้างหน้าแหละ
เนี่ย
พี่น้องมาเด้อครับผม กินข้าวปลาน้ำขอนมื้อ ปีแรกของเฮา ผู้เทียเคยมาเอาหลายรอบแล้วแต่ว่าปีนี้มัน ป่าบ่คือเก่าเด้อพี่น้องจะบอกให้ ตอนมาหนึ่ง
แต่อยู่ตัวห่อนๆมันก็เย็นเลยเหรอวะ
น้ำปลาหน่อย
ใส่เข้าไป
ไฟลุก ไฟใหม่หมดเด้อ เดี๋ยวพอใส่
เอาเลยย่องเข้าไป
หัวมันหลุดไปใส่บ่ <laughs> จมโดน
เปรี้ยว
ปูกับมันเด้อครับ
บ่โดนดอก พอดีไฟมันแห้งดีพี่น้อง ไฟบุ่ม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 อยู่ นั่นหัวมัน
มันจะน่าอะไรไม่มูเด่น เห็นมูไม่อยู่เลย
น้ำกาชั้นบน
ปลาน้ำก่อนกับตัวน้อยสมีละพี่น้องเอ้ย
หนาเนี่ยกินปลาขอน สุดยอดที่กินปลาขอนเนี่ย
เอ้าอาจารย์ตัวนั้นน่ะ
แม่นะ กินกายเป็นยังไงว่าแม่
แม่นบ่
บ่ แม่รถคือกันนี่คือ แม่ก็ต้องตรวจต้นสายลงอย่าง
มันห้อง
ประมาณเที่ยงที่
เนี่ย รถคล้ายๆกันนั่นแหละวะ
ตัวหนูกินเจียวบ่ได้ดิตัวหนู
ได้
ปูไม่ใช่ตัวนะ
มันแม่มัน
เออตัวเดียว
โอ้แม่มันดี
ต้มใส่มดแดงสุดยอดพี่น้อง
ตะคองมันดี เขียวนี่ขมเลย ดีแตก
มามามา
ลงเฟซบ้างผมไม่ต้องแบบ โลก
มันบวชเนาะ เย็นก็บ่เป็น
แซ่บแข็งทุกคน
ตัวน้อยขี้ต้มติดหน้าผากคนอยู่
มันคือหาปลา
มีคนโยนใส่
เปี้ยงก็ได้ขายกันหมดแล้ว
ขายเสี่ยงแล้วก็ เผาต่อมันถิ่ม
พอกิน
เราทำ
กินไม่เป็นน้ำละ
ข้าวยัง ข้าวยัง ฮะ ข้าวยังลูก
นั่นเขาเด้อ
กินข้าวครับ
ครับขอบคุณมากๆครับขอให้ร่ำขอให้รวย ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ
นะ
บ่เหลือติ
นะ
บ่เหลือจักโบก
บ่มีไหม
โอ้ย
ยังหัว
ไม่เอามาน้ำซ้ำเลย
ท่านไปหาอยู่เนาะ
มื้อนี้วันพระ
นี่แหละเขาเอิ้นว่ากินข้าวพระ
มื้อนี้วันพระ
ถามตาถามคือย่ามเอิญกินมากิน
ถ้าไปบอกหยอกเจ้าไปสลา
เหลือบ่เยอะ เหลือบ่ป่า
แล้วสตาร์ทขึ้นก็ได้เก็บอยู่เลย
หลาย
ฮะ
สตาร์ทขึ้นก็ได้เก็บ
เบิ่ง ยืนเบิ่งเงินบ่อนเนี่ยมันใจเป็นตาคนละ
มาจ่ายค่าน้ำมันมาสิสตาร์ทเฮ็ดคอนเทนต์
เอาบ่มีน้ำมันสิหั่น
นี่แล้ว
เอาว่าใจไหนเก็บน้ำหมดเดียว
เดี๋ยวสิจ่ายดอกสูบเบิ่งเบิ่ง
สูบเบิ่งก่อนดิ
สตาร์ทขึ้นเลย
เนาะ ปลาจะได้ซ้ำใดเนาะไอ้จ่ายได้ไหม
ไอ้ขึ้นเหมือนกันเก็บบ่ได้
เก็บไปหนึ่งเนาะเดี๋ยวตัวเนาะ
มันเหลืออยู่
ตา
ยืมรถมอไซค์ไปข้าวนี่
เอาไหมไปเลยขั้นแดง
เอาขั้นแดงก็ได้พี่
ขั้นไหนก็ได้ขั้นแหลกก็ได้ ฮะขั้นแดงก็ได้ขั้นแหลกก็ได้แล้ว
ถุงมือ
มันจะเดี๋ยวมาเก็บปลาลงเก็บปลาได้บ่ล่ะ
ไม่ยังละนารถเขาไปยังที่ไปยังละลูก
งมเลยใช้ลงงมเอาเลยนี่ฮะ
ตัวนี้บ่ไปน้ำแม่เลยเห็นหมู่
หมู่มัน บ่ได้เรียกว่าหมู่บ้านไหนบ่แม่นบ่จักกันก็อยู่ได้อยู่
เออ
ธรรมดาเด็กน้อยจำนี่กันคนบ่จักหน้าจักหยังดีมันบ่กล้าเข้าถึงนี่เนาะแม่นบ่
เปิดเบียร์
เพิ่นก็สิเบียร์ขึ้นมาแหละ
ตัวนู้นเขาบ่กินบ่เจ๋งว่ะ
มันกลัวมันนะ ปูแซ่บเด้ปู
ยังตัวใหญ่ตัวตัวน้อยๆทำนิ้วก้อย
เอาอย่างมันมาหอดมา
เอาขั้นนี้ตัว ขั้นนี้ฮอด ขั้นนี้เติมเต็มถังลงไปเลย
แซ่บบ่ตัวเนาะ แซ่บคือปลาใส่เบ็ดบ่
ถ้าใส่เบ็ดบ่ได้กินจัก
ได้กินแล้วตัวเนาะไปขายหมดเนาะ
เอา ของหวาน
ไล่กันออก
พอปอมนั่นเลย
ผมมาทางไหนอิ่ม
ท่านได้อิ่มเอาของหวานมาไล่ขากันแล้วว่าซั่น
ของหวานมาก เออ ก็เอิ้นไล่กันเซากินด้วยนี่
เอาต้มปลาสิมื้อละต้นไหมขึ้นไปต้องมาหาเนี่ย
โอ
เอิ้นนะ
้ ปลาคอยังไง
เอาพ่อลาพี่ลาน้องแล้วเฮาบัดนี้ อ่างพี่น้องมาโดนแล้ว
เดี๋ยวมาบ่ดี
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ตายแล้ว
ผู้ใดมักบรรยากาศจังซี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อช่วงนี้
ว้าย
พ่อปอมสิพาไป
เอาครับพี่น้องบัดนี้ก็ได้
หาปลาน้ำขอนเนาะ
เขากินน้ำเบี้ยมันเด้อครับบัดนี้เขาต้องออกไปทางไหนจังว่ากันอีกทีนึง
อันนี้ปลาก่อน
เพราะว่ามื้อนี้ ต้องกินข้าวกับต้มปลาขวานก่อน รุมกินอีหยังล่ะ คุ้มสาสางกันนี่ละเฮามื้อเดี๋ยวน้อยก็สาสางเราเกียกคุ้มมันยังบ่นี่สิลาพี่ลาน้องกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ